คำถามที่พบบ่อย อี พี สาม เอารถเข้ามาเช็คระยะ ใช้เวลานานไหม
เอารถเข้ามาเช็คระยะใช้ เวลาระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ Express Service มีช่างชำนาญงานอยู่ทำงานสองคนครับ ให้ลูกค้าไว้วางใจได้รถออกไปมีคุณภาพแน่นอนครับ
ทำไมค่าแรงถึงแพงจัง
ไม่แพงครับเพราะเราเป็นศูนย์บริการของฟอร์ดประเทศไทย ช่างได้ผ่านการฝึกอบรมมาอย่าง เชี่ยวชาญ มั่นใจทุกการซ่อมครับ
หลังจากซ่อมไปแล้ว ปัญหาเหล่านั้นจะเกิดอีกไหม
ไม่เกิดแน่นอนครับ ถึงเกิดทางศูนย์บริการมีรับประกันให้หนึ่งปี สองหมื่นกิโลครับ คิดถึงฟอร์ด คิดถึงฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ พระรามสี่ครับ
ไม่มีลูกค้าเลยเหรอ
เออ
ไม่มีลูกค้าเก่าๆบ้างเลยเหรอ
ไม่
เคยคิดจะหาลูกค้าใหม่ๆเพิ่มบ้างไหม
ไม่คิด
เคยคิดจะขายบ้างไหม
ครั้งหนึ่ง
แล้วเขาซื้อกับเราไหม หึ
ผมไปซื้อกับคนอื่น